้นใจ นางก็ได้ตั้งความปรารถนาว่า นางหญิงหมันทำร้ายเราถึงเพียงนี้ อุตส่าห์นำเรามา แต่แล้วกลับมาทำอย่างนี้กับเรา ฆ่าลูกเราให้ตายถึง3 คน บัดนี้เราก็กำลังจะตายด้วยน้ำมือนาง หากตายแล้วเนี่ยขอฉันจงไปเกิดเป็นนางยักษ์เถิด เผื่อว่าจะได้เคี้ยวกินลูกของนางได้บ้างเช่นกัน อธิษฐานอย่างนี้แล้วก็สิ้นใจ เดชะด้วยแรงแห่งพยาบาทนั้น เป็นผลทำให้นางไปเกิดเป็นแม่แมวในเรือนนั้นนั่นเอง พอสามีรู้เข้าก็โกรธหญิงหมันจัดนะครับ เข้าไปหาแล้วก็บอกว่า เจ้าหญิงชั่ว เจ้าได้ทำการตัดตระกูลของข้าให้ขาดสูญ แล้วก็ได้ทุบตีหญิงหมันนั้นจนเป็นเหตุให้นางเนี่ยสิ้นใจไปในที่สุด พอตายแล้วก็ได้มาเกิดเป็นแม่ไก่ในเรือนนั้นเหมือนกันครับ ต่อมาแม่ไก่ค่อยๆเติบโตขึ้นมาจนกระทั่งถึงเวลาที่ตกไข่ ทุกครั้ง